สลด 2 พ่อลูกขับรถกระบะมาด้วยความเร็วเสียหลักหลุดโค้งชนต้นไม้ข้างทางดับ1 เจ็บสาหัส1 วันที่ 26 สิงหาคม 2567 เวลา 12:10 น.ร้อยตำรวจเอกวันชัย พุทธิเอก รองสารวัตรสอบสวนสถานีตำรวจภูธรสำรองได้รับแจ้งเกิดเหตุรถยนต์กระบะเสียหลักหลุดโค้งชนต้นไม้บริเวณหมู่บ้านคอเขา หมู่ที่ 4 ตำบลหนองตากยา อำเภอท่าม่วง จังหวัดกาญจนบุรีเส้นทางหนองตากยามุ่งหน้าอำเภอด่านมะขามเตี้ย มีผู้บาดเจ็บสาหัส1 ราย และเสียชีวิตในที่เกิดเหตุ1 ราย หลังจากได้รับแจ้งจึงรีบรุดเดินทางมาในที่เกิดเหตุ พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่กู้ชีพขุนรัตนาวุธ จุดหนองตากยาบ้านใหม่ แพทย์เวรโรงพยาบาลสมเด็จพระสังฆราชองค์ที่ 19 ร่วมชันสูตรที่เกิดเหตุพบรถยนต์กระบะอีซูซุสีบรอนซ์เงินทะเบียนบใบไม้หอหีบ-5535 กาญจนบุรี สภาพพังยับอัดกับต้นไม้ข้างทางตัวเครื่องกระเด็นออกจากตัวรถ เหลือแต่กระบะท้าย ในที่เกิดเหตุพบร่างผู้บาดเจ็บอาการสาหัส1 ราย ทราบชื่อนายปัญญาจันพูนอายุ 51 ปี อยู่บ้านเลขที่ 8/12 หมู่ที่ 7 ตำบลพังตรุ มีอาการบาดเจ็บ เจ้าหน้าที่จึงรีบช่วยเหลือนำส่งโรงพยาบาล และยังพบมีผู้เสียชีวิตเป็นชาย1 ราย ทราบชื่อนายสุพัฒน์จันพูนอายุ 28 ปี อยู่บ้านเลขที่ 8/12 หมู่ที่ 7 ตำบลพังตรุ อำเภอท่าม่วง จังหวัดกาญจนบุรี ซึ่งเป็นลูกชายของผู้บาดเจ็บส่วนการเกิดอุบัติเหตุในครั้งนี้ ทางพนักงานสอบสวนต้องรอผู้บาดเจ็บอาการดีขึ้นจะสอบสวนถึงอุบัติเหตุในครั้งนี้อีกครั้ง